ก่อนจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการคุณนายจ่ายตลาดทุกท่านเลยนะฮะ เจอกันอีกเช่นเคยครับ ทุกวันพุธ เก้าโมงยี่สิบนาทีกับรายการคุณนายจ่ายตลาดนี่และวันนี้ครับผมอยู่ที่กาญจนบุรีครับผมวันนี้นะฮะต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลยครับ พิเศษยังไงเดี๋ยวต้องไปเจอกับแขกรับเชิญของเราครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่เดี๋ยวขอแนะนำคุณนายของเราก่อนนะฮะคุณปวริษาสายดีนะครับภรรยานายกเทศมนตรีตำบลไทรโยคอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะสวัสดีคั่ะ
สวัสดีคร บ ขออนุญาตเรียกว่าพี่พรแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
พี่พรครับเราอยู่ที่ไหนฮะ
เอ่อถ้ำกระแซค่ะ
ถ้ำกระแซนี่เป็นเอ่อทางรถไฟสายมรณะโอ้โหต้องบอกตื่นเต้นมากๆเลยไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ สายมรณะค่ะ พี่จะพาไปถ้ำก่อนนะคะถ้ำกระแซ
ครับผม
แล้วก็ถึงจะไปรถไฟสายมรณะ
ได้เลยฮะถ้างั้นเดี๋ยวไปเลยฮะไปเลยไปเลยไปไปไปหลบฝนกันเถอะ
ค่ะไปเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะน้องเขต
ถึงแล้วนะครับผม
ถ้ำกระแซของเราค่ะ
ถ้ำกระแซฮะโอ้โหนี่คุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะเดินไปชมเส้นทางรถไฟสายมรณะสามารถเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะถึงถ้ำก่อนเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ เพราะว่า
ส่วนของถ้ำเนี่ยมีประวัติความเป็นมาไงบ้างครับพี่พร
อันเนี้ยคือเคยเป็นที่พักของเฉลยศึกที่นี่ค่ะ ที่ว่าจะมาสร้างสะพานมรณะ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ชาวบ้านอ่ะท่าน เอ่อชอบมาสักการะกันที่นี่เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ค่ะของคนที่นี่มาแล้วจะต้องมา
มาแล้ว ต้องมาไหว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ไหว้ก่อนที่จะไปชมก็คือตรงนี้ก็คือสมัยก่อนนี่ก็เป็นแบบว่าที่พักของเฉลยศึก
ค่ะ ค่ะสมัยสงครามโลก
นะฮะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครั้งที่สองค่ะ
อืมอ่ะได้ฮะมาถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะพระพุทธรูปข้างในก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราไปเดินชมครับเส้นทางรถไฟสายมรณะกันครับไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ น้องเคสรู้ไหมคะว่าเส้นทางสายมรณะเนี่ย
นี่ ครับผม ครับ
หนึ่งม้อนม้อนรถไฟเนี่ยค่ะ
หมอรถไฟนี่นะฮะ
ค่ะ ต่อหนึ่งชีวิตของเฉลยศึก
ต่อหนึ่งชีวิตเฉลยศึกเลยโอ้โหเพราะอันนี้เขามีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มีความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ยาวสี่ร้อยเมตรค่ะสูงจากพื้นน้ำสิบเมตร
สูงจากพื้นน้ำสิบเมตรยาวสี่ร้อยเมตรฮะ
ใช่ เฉลยศึกที่เนี้ย ก็จะต้องแบบเอาเชือกผูกเอวค่ะ
ครับ
โลโหนตัวลงมาเพื่อแกะสลักตรงหน้าผากเนี่ยให้เป็นทางรถไฟ
โอ
ใช่ค่ะ
โหคุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะฮะ
แล้วก็น้องเคนรู้ไหมคะว่าทำไมถึงเรียก
ครับ
เส้นทางรถไฟสายมรณะ
ทำไมถึงเรียกเส้นทางสายมรณะครับ
ค่ะเพราะว่าขบวนญี่ปุ่นรถไฟที่เปิดเดินครั้งแรกอะ
ครับ
ลองเส้นทางเนี่ยเป็นเป็นขบวนแรกเลยแล้ว
อืม
ล่นลงไป เสียชีวิตทั้งหมด
ทั้งขบวนเลย
ใช่ก็เลยเรียกว่าเส้นทางรถไฟสายมรณะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะโอ้โหพี่พรเป็นครั้งแรกของผมเลยที่
ค่ะ
ได้มาเห็นนะฮะปกติผมจะเห็นอยู่ในทีวีครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าฝนตกนะฮะแบบว่าต้องอาศัยร่มนิดนึงนะก็บอกว่าช่วงหน้าฝนก็เที่ยวได้เหมือนกันแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ ได้เที่ยวได้ค่ะต้องระวังค่ะ
ครับผมนะฮะเป็นไงฮะนี่วันนี้เราจะสามารถได้เห็นรถไฟไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาของเขาออกใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะฮะ
ค่ะ
อยากจะมาเที่ยวที่นี่มีค่าบริการหรือสามารถมาได้เลย
ไม่มีค่าบริการค่ะ
ไม่มีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาได้เลย
ค่ะ
อืมนะฮะ
แต่ก็ต้องดูรถไฟนะคะว่าจะมาเที่ยวไหนมั้งจะมีตารางอยู่
อ๋อยังมีตารางอยู่นะฮะก็เช็คหน่อยว่าเผื่อมาแล้วเนาะจะได้เห็นรถไฟวิ่งสวยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ว่า ใช่รถไฟใช่ค่ะ บางทีเราอยู่วันนี้
ครับ
รถไฟกำลังมาเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
อันตราย
มันจะมีช่องจังหวะช่วงให้เราได้พักนะฮะระหว่างที่เราเดินไปใช่ไหมครับอันนี้แค่อยากทราบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเดินไปมันจะมีช่องให้เราพักใช่ไหม
ให้พักใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่จริงเราต้องรอรถไฟมานะครับแต่เนื่องด้วยเวลานะฮะมันจะมีถ้าใครอยากจะเห็นรถไฟนะครับผมก็เช็คตารางเวลาดีๆนะครับผมจะได้แบบว่าไม่รอนานแต่วันนี้เนื่องเนื่องด้วยสภาพอากาศครับผมนะฮะเราก็พยายามจะถ่ายให้สวยที่สุดนะฮะคุณผู้ชมมาเที่ยวนะครับช่วงหน้าฝนบอกเลยว่ากาญจนบุรีสวยมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
นะฮะใครบอกว่าช่วงหน้าฝนไม่ควรเที่ยวมาเลยฮะคุณจะได้เห็นหมอกนะฮะแล้วเห็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ร่มรื่นชุ่มชื่นมากๆเลยครับวันนี้ฮะเที่ยวสุดๆแล้วฮะแต่เหลืออีกหนึ่งที่ที่เราต้องไปครับ
ค่ะ
ตลาดกันครับผม
ตลาดนัดไซโยกน้อยค่ะ
ตลาดนัดไซโยกน้อยครับคุณผู้ชมเมนูครับวันนี้ครับพี่พร
ผัด ผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอยค่ะ
ผัดผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอยหืมเอาล่ะผักกูดนี่ของโปรดผมเลยเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดฮะแล้วก็ไปหาของกินของอร่อยกันเลยครับไปจ่ายตลาดกันเลยครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย
ร้านค้าคุณนายเสาะแสวงหาของคุณภาพดีในราคาผู้ผลิต add ไลน์คุณนายสโตร์หรือ TikTok คุณนายจ่ายตลาด ตะแดน
มาถึงแล
<laughs> ถึงแล้วนะฮะต้องบอกว่า
้วตลาดนัดไทรโยค
ตลาดนัดไซโยกครับเป็นตลาดนัดที่วิวดีมากๆเลยทำไมฮะโอ้โห
โอ้โน่นเลยค่ะ
มองเห็นภูเขาฮะคุณผู้ชมดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ฮะมาที่ตลาดนี้ตลาดนี้เขามีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับ
มาเปิดตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์
ศุกร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่พร
ใช่ บ่ายโมงก็เริ่มตั้งแล้วค่ะ
บ่ายโมงเริ่มตั้งแล้ว
ยันประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนะก็เริ่มวายแล้วนะฮะแต่ช่วงเย็นๆมานี่คนก็จะคึกคักแบบนี้นะฮะ
ค่ะก็เริ่มวาย คึกคัก ใช่ค่ะ
วันนี้ครับเมนูเราต้องใช้ผักกูดใช่ไหมฮะเราต้องมาตามหาวัตถุดิบที่นี่นะฮะกับเมนูอะไรนะครับ
ใช่ ผัดผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอย <chuckles>
โอเค อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ไปดูว่ามีร้านอร่อยร้านไหนบ้างครับไปกันเลยครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
มาครับ
มาเลยค่ะ น้องเขต
โอ้ย
นี่เลยแคบหมู
ร้านนี้สวัสดีค
ใช่
ค่ะ
ร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับโอ้โห
ะ
ะ
แคบหมูไร้มัน
ใช่
นะฮะขายยังไงเอ่ย
ถุงละสามสิบค่ะ ถุงละขีด
ถุงละขีดนะฮะเอ๊ะเห็นมองไปว่านอกจากแคบหมูแล้วเนี่ยมีน้ำพริกด้วย
จะมีไร้มันกับติดมัน ใช่ค่ะ เป็นน้ำพริกเผา น้ำพริกนรก
ครับ
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างน้ำพริก
มีนรกกุ้ง นรกปลาย่าง พริกเผาก็มีพริกเผาแมงดา เผาผัด เผาป่า
กระปุกละเท่าไหร่คะ
ยี่สิบทั้งหมดเลยค่ะ
ยี่สิบทั้งหมดเลยครับผู้ชม
ขนาดเจ็ดออน
ขนาดเจ็ดออนนะฮะอันนี้ทำเองเลย
ทำเองทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นสูตรโคราชค่ะ เป็นคนโคราช
เป็นคนโคราชแต่มาอยู่กาญจนบุรีอ่ะขอชิมหน่อยขอชิมแคบหมูหน่อยแล้วกันขอสักชิ้นขอสักชิ้น
ค่ะ อ่าชิมได้เลย
หยิบได้เลยเหรอ
เดี๋ยวหยิบได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะล้างเราล้างมือแล้วนะ
อ่านี่
คุณผู้ชม
อ่า
นี่นี่ก็ได้อ่ะ หืม
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องหรอก
เอาน้ำพริกไหม
เดี๋ยวน้ำพริกนี่นี่
อ่า จิ้ม เดี๋ยวแกะกระปุกให้เลยเอาน้ำพริกเผาผัดก่อน
เอาควรควรกินกับอะไร
อ่ะ นี่เป็นน้ำพริกเผาผัด อันนี้จะออกหวานนิดนึง
อ่ะค่ะ
น้ำพริก
ไม่หวานจัด
วางไหม
เผานะฮะ
ค่ะไม่จะเอาอะไร
หืม
<laughs> ไม่เผ็ดมากค่ะ
เขาบอกว่าออกหวานนิดนึงไม่เผ็ดมาก หืมพริกเผาอร่อยนะ หืม หวานอร่อย
อ่า ตัวนี้จะเป็นพริกเผาป่า อันนี้ไม่หวาน
หืม
ทำไมคะน้องเขต
น้ำพริกอะไรนะครับ
น้ำพริกเผาป่าตาแดง
ค่ะขอฝาก
เอ้ยน้ำพริกเผาปากตาแดง
เดี๋ยวพี่ซื้อ
ยี่สิบบาทเองกระปุกยี่สิบบาทเองอ่ะเราลองอันนี้ฮะ หืม โอ้โห
ไหนคะ
หืม อร่อยมากอะครับคุณผู้ชมโหดีมากเลยอะแคบหมูก็อร่อยนะฮะน้ำพริกก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะฮะ นี่นะฮะ มีทั้งแบบว่ามีทั้งมันมีทั้งแบบติดมันกากหมูมีครบเลยโอ้โห
ถ้าตัวนี้จะเป็นติดมัน
ติดมัน
เป็นมัน
อืมเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ
เป็นกากหมู
หรือกินเล่นนะ คือน้ำลายกันแล้วล่ะนะฮะอืมอ่ะเดี๋ยวเราซื้อกลับไปอยากกินเหมือนกัน โอเคฮะ เดี๋ยวให้คุณพี่นะครับ
ค่ะ
ฝากร้านตัวเองหน่อย คนที่มาที่ตลาดไซโยกแล้วมาเจอพี่ได้ที่ไหน
ค่ะ
เปิดขายวันไหนบ้างกี่โมงบ้างคะ บอกคุณผู้ชมเลยนะครับนี่นะฮะมองกล้องนะ
หนูจะมา อ่า หนูอยู่ทะ อยู่ อยู่บ่อพลอย หนูมาขายที่นี่เฉพาะแค่วันศุกร์วันเดียว
ครับ ครับผม
อ๋อ
ที่เหลือก็อยู่ จะอยู่โซนบ่อพลอยหมดเลย
โอเค
จะมาตลาดนัดที่นี่วันเดียววันศุกร์
ขายหมดทุกวัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ราคาดีมาก
ราคา ถุงขนาดนี้เลยค่ะ
ถุงขนาดนี้คือหมดทุกวันแน่นอน
<chuckles> หมดทุกวันค่ะรับประกันมีลูกค้าเยอะค่ะ
เพราะว่าอร่อยแบบนี้ต้องหมด
รับเยอะ
โอ้โห น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะครับขายดีขายดีนะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
โอเคไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเราเอากลับบ้านเลย <laughs> แต่ยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับพี่พร
ใช่ค่ะ
ที่ร้านนี้ยังมีของกินอีกเยอะเลย
เยอะเลยค่ะ
มีของกินเยอะ
ได้ ไป เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อครับ
ไป
ครับผม
โอเค ดีเลย
ร้านนี้เลยฮะสวัสดี
ขนมใหม่
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่
ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ะ
ขนมเทียน
ขนมเทียนโบราณค่ะ
ขนมเทียนโบราณด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นสูตรดำเนิน
มี โอ้โห
โอ้โฮ
อ่ะ มีไส้อะไรบ้างครับ บอกคุณผู้ชมหน่อย
อันนี้เป็นไส้หวานมะพร้าวค่ะ ไส้เค็มเป็นไส้ถั่วผัด แล้วก็มะพร้าวถั่วค่ะ
ค่ะ
อะไรขายดีสุดในร้านเราครับ
ไส้เค็มค่ะ
มาชิมหน่อยสิเอ้
ได้ค่ะเดี๋ยวแกะให้ชิม
ยมาแกะเลยฮะ มา
ชิมๆ
นี่นะฮะ
อ๋อ มีสีดำมีด้วย
อันนี้ขายชิ้นละเท่าไหร่ครับ
หกบาทค่ะ
ฮะชิ้นละหกบาท
ใช่ค่ะ ลองชิมค่ะ
อันนี้ทำสดใหม่ทุกวันเลย
ทำทุกวันค่ะ
ทำทุกวันเลย
ทำใหม่ค่ะ
อันนี้คือแบบแบบไม่ติดใบตองเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปกติถ้าแบบว่าถ้าเราแบบทำไม่ดีหรือแบบเละเกินไปนะครับ
ใช่
มันจะค่อนข้างติด
มันจะติด
ติด
ใบตองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่
อันนี้เป็นสูตรสูตรดำเนิน
ชิมเลย
สูตรโบราณ
สูตรโบราณเลยดำเนินอาชิมหน่อยฮะ
โบราณ คนโบไหมคะ?
คนโบฮะ
ค่ะ
โบฮะ อันนี้ผมก็ผมก็โบเหมือนกันนะ ไม่ได้โบราณโบราณของผมอะเป็นโบราณผมโอเคชิมกันฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ?
อร่อยมาก อร่อยมากก็คือต้องบอกว่าทำมาพอดีคำสำหรับทานนะ ถ้าทำบางทีบางอย่างนะมันทำใหญ่ไปบางทีมันอาจจะดูไม่น่าทาน
ใช่ค่ะ
อันนี้มาพอดีคำคำละหกบาทนะฮะ มีให้เลือกสามไส้
ไส้เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
ตัวไส้เค็มกำลังแบบว่าเขาเรียกว่าไงผมผมมันมีความแบบละมุนของของเผ็ดเค็ม
เผ็ดเค็ม
มีความเผ็ดเค็มนะฮะ ขอดูมะพร้าวอีกสักอันได้ไหม
ได้ค่ะ เป็นมะพร้าวล้วนหรือเป็นมะพร้าวถั่วดีคะ
อยาก อันไหนขายดีสุดฮะ
มะพร้าวถั่วก็อร่อยค่ะ
เอาถ้วย <chuckles>
ผมนี่อยากหั่นครึ่งให้คุณผู้ชมดูจังเลย ต้องบอกว่าบางบางครั้งนะครับไส้เค็มเนี่ยเขาใส่พริกไทยเยอะจนเกินไป มันจะมีความเผ็ดร้อนจนเกินไป
ใช่
อันนี้คือกำลังพอดีเลย
ค่ะ
เด็กๆทานได้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้
นี่อะไรนะคะ ดำ ๆ นะคะ
เป็นหญ้าชูคากเป็นหญ้าของดำเนินนะคะ
ยาของดำเนิน
ถ้าเป็นสูตรคนดำเนินเขาจะใส่หญ้าเนี่ย จะต้องเคี่ยวจนได้ที่ก่อน แล้วก็เอามานวดกับแป้งค่ะ
โอ
อืื
ยก็จะได้
ม
ค่ะ
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เห็นไหม
<chuckles> เพราะว่าหญ้าตัวนี้ต้องเคี่ยวเคี่ยวข้ามคืนเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
เคี้ยวข้ามคืนเลยนะน้องเขต
ใช่ค่ะ
เรียกว่าหญ้าอะไรนะครับ
อืมทางบางคนเขาก็เรียกหญ้าชิวคากอะค่ะหญ้าชูคากหญ้าชิวคากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หญ้าชิวคัก
หญ้าชิวคัก
จะมีขายแบบเป็นเทศกาลนะคะ
เป็นเทศกาลเฉพาะ
ใช่ค่ะ ต้องไปซื้อที่ดำเนิน เราก็ไปซื้อดำเนินมา
ดำเนินเท่านั้นโอ้โห
อื ม
นี่นะฮะเรามาดูไส้กันนะฮะ
โอ้โฮ
ผมแอบบิไส้ไปแล้ว
อืม
นี่
มะพร้าวถั่ว
อันนี้เป็นมะพร้าวถั่วนะฮะ
ถั่ว
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิฮะ
เป็นไง คำละ
หกบาทหกบาทเองนะครับพี่พรดีมากเลย
<chuckles> หกบาทใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นไส้ไส้ไข่เค็มไส้เค็มที่ชิมเมื่อกี้ค่ะ
นี่กินอย่างนี้นะฮะ อืม
ไส้เค็ม อืม ไส้เค็ม
อืมฮะเค็มฮะ
มะพร้าวถั่วพอได้ไหมคะ
อร่อยมาก หอมมะพร้าว กินไปมีถั่วหน่อยๆ
ใช่
อืม แป้งเหนียวนุ่มดีมาก อ้าวเดี๋ยวคุณพี่ฝากร้านหน่อย มาเจอได้ที่ไหนขนมอร่อยแบบนี้โทรสั่งได้ไหมบอกคุณผู้ชมได้เลยครับชื่อร้านอะไรครับผมบอกเลยค่ะ
ขนมเทียนแม่อุไรค่ะ โทรสั่งได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สอง ค่ะ
อืมขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะค
มากเลยนะคร
ค่ะ
ับขายทุกวันที่นี่เอ้ยขายทุกวันศุกร์
ะ
ปกติแล้วทำตามออเดอร์แล้วก็ขายเทศกาลค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจะปกติจะมีข้าวต้มมัดที่เป็นหลักอะค่ะ ข้าวต้มมัดจะขายตลอด
อืมผัก
แต่วันนี้ไม่มีข้าวต้มมัดมา
โอ้โห
โอ้โฮ
ค่ะ
แค่ขนมนี้ยังอร่อยเลยข้าวต้มมัดจะขนาดไหนโอ้ย
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะขอบ
ค่ะฝากร้านด้วย
ับ
คุณค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย นี่ไงน้องเขต
ครับผม
กำลัง เราต้องการพอดีเลย
ครับสวัสดีครับ
ต้องการพอดีเลยวันดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผักกูด
ลุง นี
ผักกูดครับ
โอ้โ
่ โ
ปลอด
ห
อ้โฮ เห็นไหม
สาร
ปลอดสาร
น้องเขต
ใช่
สดๆแบบนี้
นี่นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โฮ
อันนี้อันนี้ขายหมดยังฮะ
อันนั้นครึ่งโลสามสิบครับ
อันนี้ครึ่งโล สามสิบบาท
สามสิบบาทแต่สองอันนี้ก็โลนึงหกสิบ
ค่ะ
โลนึง
อ๋อสองสองสองกำพอ
เราใช้เท่าไหร่ครับ สองกรัมพอแล้ว
อ๋อ เออ
หมดแล้วเหรอคะลุง?
เออฮะ
แล้วเดี๋ยวแล้วทั้งหมดนี่มี
ส่งเขาเอาหมดแล้ว
มีฮะมีเจ้าของแล้ว
มีของเจ้าของแล้ว
โอ้โหกะจะซื้อกลับไปกรุงเทพซะหน่อยใจร้ายใจดำจริงๆเลยอ่ะคุณลุงครับเที่ยวหน้าอยากทราบว่าวันหนึ่งเนี่ย
เออ เที่ยวหน้าเที่ยวหน้ามาเที่ยวใหม่
ขายได้เยอะที่สุดเท่าไหร่ฮะกี่กรัมกี่โล
น่าจะสองร้อยนะ
สองร้อย
สองร้อยกรัมสองร้อยกรัมนั่นก็
สอง
ประมาณห้าสิบโลมันนะ
ห้าสิบโลต่อวันวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ก็เกือบสามโมงนะมาจากหินดาดนู่นนะ
อ๋อ มาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะมาสามโมง
เออ
ชั่วโมงเดียวหมดแล้วนะ
หมดแล้วก็เนี่ยแผงรถไฟข้างทางริมถนนนั้น
ครับ
เอาหมดนะ
เมาหมดเลย
ใช่
โอ้โหอันนี้คือมันเป็นแบบปลอดสารพิษ
ใช่
เก็บขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
ใช่ครับ
น้ำลายไหล
ขึ้นน้ำอย่างเดียว
น้ำลายไหล
ไปตำน้ำพริกแล้วก็ลวกก็โอ้โหทางใต้ใส่เคยซะหน่อยน้ำพริก
ไปตามโอ้โหอร่อยเลยใช่ไหม โอ้โหตายแล้วแต่วันนี้ฮะเดี๋ยวเราต้องไปทำเมนูอะไรนะครับ
ผัดผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอยเลย
เพราะอัน
ม
จ้ะ
นั้นแหละเออเด็ด
าโอ้โหเนี่ยนะฮะอ่ะเป็นผัดผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอยแทนแล้วกันขอบคุณคุณลุงมากเลยครับเดี๋ยวโอกาส
อาใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ครับครับ
หน้าผมจะขับรถจากกรุงเทพมาซื้อคุณลุงให้ได้
ค่ะ อา
ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะคุณลุงชื่ออะไรครับ
ลุงดำครับ
ลุงดำลุงดำ
แล้วอ๋อ
ลุงดำฝากลุงลุงดำผักกูดฝากร้านฝากร้านหน่อยซื้อผักกูดลุงดำได้ที่ไหนบอกคุณผู้ชม
ครับ ที่ หินดาดครับหินดาด
หินดาด
ติดต่อได้
ทุกวันต้องรีบมา
ครับ
เพราะว่างั้นไม่ทันหมด
หมด ครับ
<laughs> ขอเบอร์หน่อยเผื่อแบบคุณผู้ชมมาผ่านมาที่ การแล้วแบบว่าอยากได้ผักกูด
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
หนึ่งแปดหนึ่ง
ครับ
สี่แปดสามสี่
ครับผมลุงดำนะฮะโทรมา
ครับลุงดำครับ
ผักกูดผักกูดมาถามได้เลยขอบคุณลุงดำมากเลยนะ
ครับปากูด ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
คะคุณโอ
เอาละฮะโหเมื่อกี้ได้ไปกินของอร่อยแล้วต้องต้องบอกว่าตลาดวันนี้นะคึกคักมากๆเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ครับถึงเวลานะครับที่ผมกับพี่พรนะครับ
ขอบคุณมากครับ เออ
ค่ะ
จะต้องเข้าครัวกันโชว์ฝีมือทำอาหารหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัวเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
สนับสนุนโดย
ร้านค้าคุณนายเสาะแสวงหาของคุณภาพดีในราคาผู้ผลิต add ไลน์คุณนายสโตร์หรือ TikTok คุณนายจ่ายตลาด มาเข้าครัวกันนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้นะฮะเมนูน่ารับประทานมากๆเลยครับคุณผู้ชมวันนี้เมนูอะไรนะครับ
ผัดผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคุณนายครับเรามีส่วนผสมอะไรบ้างครับวันนี้บอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
มีพริกนะคะ
ครับ
กระเทียมค่ะน้ำตาลค่ะซีอิ๊วขาวค่ะแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ
ครับผม ครับ
กุ้งสด
กุ้งสดนะฮะ
ที่ขาดไม่ได้คือผักกูดของใช่ค่ะ
ผักกูดนั่นเองนะฮะอันนี้โอ้โหเป็นพระเอกของเราในวันนี้เลยพี่พรครับเรามาลงมือทำเลยครับมาขั้นตอนแรกครับ
ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมนะฮะ
ชอบเผ็ดไหมคะ
โอ้โหทานเผ็ดมากครับผม
โอเคแซ่บๆเลยค่ะ
ทำไมเนาะทำไมทุกคนจะถามผมว่ากินเผ็ดไหมกินเผ็ดไหมกินเผ็ดไหม หน้าตาผมคิดว่าผมทานเผ็ดมากไหมฮะ
<chuckles> ไม่ค่ะ
โอ้โห
อา
พี่พี่พรเขารู้จริง อ่ะมาฮะอันนี้ก็คือ
ค่ะ ตำเลยค่ะตำพอแหลก
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ๆ <chuckles> ได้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 
นะประมาณนี้นะครับพี่พรครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับผม
ใส่
สวยมากเอาเลยฮะ
อะไรค่ะเนาะใส่ในใส่ในนี้ให้พี่ค่ะ
อันนี้ใส่ ใส่นี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ใช้ไฟประมาณกลางๆเนาะครับ
ค่ะกลางๆก็ค่ะแล้วก็แรงๆเลยค่ะ
ไม่ร้อน อ๋อโอเคฮะ
กุ้งเลยกุ้งสดค่ะกุ้งค่ะ
เอากุ้งลงฮะกุ้งลงนะฮะเอากุ้งลงก่อนเลย ตอนนี้ใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับ
ไฟแรงหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็ไฟแรงได้เลย
ค่ะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
<chuckles>
อย่างเงี้ยแสดงว่า <coughs> ถึงแล้ว
ถึงเมืองกาญไทรโยค <chuckles> ผักกูดเลยค่ะ
ถึงเมืองกาญแล้วใช่ไหมฮะ ผักกูดเลยนะครับผม
พอประมาณค่ะพอประมาณใช่ค่ะ
พอประมาณนะฮะ หนึ่งกิโลฮะใส่เข้าไปเลยมีผมว่ากำลังดี
อีกค่ะอีกอีกค่ะอีกค่ะเดี๋ยวมันยุบค่ะ
เอาอีกเหรออีกเหรอครับอ๋อเดี๋ยวเขาจะยุบตัวลง
จ้ะ ใช่ค่ะยุบยุบยุบ
โอ้ยน่าทานมากครับคุณผู้ชมปกติเราก็จะมีแบบยำผักกูดอะไรแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ห
โอ้ยื
ม
ต่อเลยค่ะ
ต่อเลยฮะต่อด้วยอะไรฮะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลน้ำตาลแค่ไหนครับ
ค่ะ
น้ำตาลนะฮะ
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม
ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ
อะไรฮะ ซอสปรุงรส
ค่ะนั่นแหละค่ะ
อันนี้นะฮะซอสปรุงรสครับ
ค่ะ สองสองอันเลยค่ะ
นี่ ทั้งสองอันเลยนะ
ค่ะ
ซอสปรุงรสครับ
ค่ะ น้ำมันหอยค่ะ
น้ำมันหอย
ราดเลย
นี่แหละนะฮะอื้อหือ
ได้แล้วนะคะ
สีแบบว่าน่ารับประทานมากฮะปกติเราจะ
โอ้ย
โอ้ยคุณเอ้ยกุ้งตัวใหญ่ๆนะแล้ว
นี่
ผักกูดอย่างนี้นะอื้อหือเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เมนูนี้ง่ายๆสบายๆทำตามที่บ้านได้เลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเพราะว่าวัตถุดิบหาได้ง่ายมากแล้วก็ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายมากๆด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปชิมฝีมือพี่พรกันดีกว่าครับ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดผักกูดกุ้งสดน้ำมันหอย
โอ้โหนี่ฮะหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหนครับผมมาเลยฮะ
ชิม ชิมเลยค่ะ ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ชิมนะฮะ โอ้โหบอกเลยนะต้องทานกับข้าวสวยปกติ
แบบ ค่ะ
โหแต่ถ้าทานตัวนี้ไปอาจจะมีร้องไห้นะฮะเนี่ยเขียวๆเหมือนกันเนี่ยนี่เอาอีกแล้วเขตเอาอีกแล้วลูกโดดมาอีกแล้วอ่านี่หืม
เป็นไงคะ
กรอบอร่อยมากฮะเข้มข้นเหมือนจะเผ็ดนะฮะแต่มันไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดครับผมคุณผู้ชมแล้วก็พอผัดกับน้ำมันหอยนะฮะตัวผักกูดเนี่ยเขามีความกรอบของเขาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเคี้ยวไปเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมได้ยินเสียงเลยอร่อยมากขอขอทานกุ้งหน่อยขอทานกุ้งหน่อยนี่ฮะตัวกุ้งนะฮะหืมเป็นไงฮะหิวไหมฮะ <laughs> หันไปถามคนข้างหลังว่าหิวไหมฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเวลาที่พี่พรเขาผัดผักกูดเนี่ยพี่พี่พรเขาจะใส่ในแบบว่าผัดไม่นานมากใช่ไหมฮะเพื่อคงความกรอบ
ใช่ค่ะ ส ใช่ค่ะ
ของตัวผักอยู่ครับถ้าเราผัดแบบว่าจนเละจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะแบบมันอาจจะเละไปเลยผักอาจจะไม่กรอบนะฮะอันนี้คือใส่ไปแป๊บนึงคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำขึ้นมาครับตัวผักกูดก็ยังมีความกรอบอยู่นั่นเองครับผมเมนูนี้สุดยอดมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะเมนูนี้
ไม่กรอบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะเราได้ไปชมนะครับเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับแล้วก็ไปสักการะพระพุทธรูปนะฮะโหบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวกาญจนบุรีไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับแล้วได้มาชิมฝีมือนะของพี่พรด้วยนะแต่บอกเลยว่าแค่นี้มันมาการมันจะน้อยไปหรือเปล่าครับพี่พร
พระพุทธรูปค่ะ ใช่ค่ะ มาแล้วนะคะ
ครับ
สัปดาห์หน้าพี่จะพาไป
ครับผม
เที่ยว
เที่ยวอีก
อีกที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยฮะ
น้องเกดจะต้องแบบ โอ้ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสดชื่น
อ่า
ธรรมชาติ สวยงามด้วยค่ะ
สวยงามไม่ใช่พาผมไปปล่อยในตามป่าตามเขาไปปล่อยตรงแม่น้ำอะไรไม่เอานะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอาบอกทำให้เขตสดชื่นพาเขตไปปล่อยน้ำเลย
ค่ะ <chuckles>
สัปดาห์หน้านะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับพี่พรนะครับแต่ไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้กับพี่พรด้วยครับซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับน้ำมันข้าวโพดตราองุ่นน้ำมันคาโนล่าตราองุ่นและน้ำมันทานตะวันตราองุ่นครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับคุณปวริษาสายดีนะครับภรรยานายกเทศมนตรีตำบลไทรโยคอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีด้วยครับขอบคุณพี่พรมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราครับน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดครับโรงแรมไทรโยคมันตารีสอร์ทนะครับสำหรับที่พักในการถ่ายทำของเราในครั้งนี้นะครับและสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้ด้วยนะครับร้านมันดูเขาครับขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับใครที่พลาดชมนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube Channel IAIMTV HD นะครับอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึง Facebook TikTok รายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนที่หาของดีราคาถูกนะครับวันนี้คุณนายสโตมาแล้วครับผมสามารถ add คิว อาร์ Code ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าคุณจะได้ของดีราคาถูกจากคุณนายสโตแน่นอนครับ และคำถามประจำสัปดาห์นะครับถามว่าสถานที่ที่พี่พรพาเขตไปเที่ยวในวันนี้นะครับมีชื่อว่าอะไรครับสามารถเข้าไปตอบคำถามได้นะครับที่เพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ สัปดาห์หน้านะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้ชมเราจะไปเที่ยวหรือจ่ายตลาดที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับทุกวันพุธนะครับเก้าโมงยี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะครับวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.